มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนำโดยนายพินัยศรีพนาสณฑ์ผู้จัดการฝ่ายสังคมสงเคราะห์พร้อมทีมงานกำหนดลงพื้นที่ภาคเหนือมอบศาลาที่พักผู้โดยสารเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ใช้หลบแดดหลบฝนในพื้นที่จังหวัดแพร่และสุโขทัยรวมสามหลังมอบแทงน้ำหนึ่งแทงและถังบรรจุน้ำสามสิบถังเพื่อการอุปโภคบริโภคเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์และบรรเทาภัยแล้งโดยมอบให้จังหวัดพิจิตรสุโขทัยตากและแพร่โดยมีมูลนิธิแต่ละจังหวัดเป็นผู้ประสานงานและร่วมในพิธี มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งโดยแผนกสังคมสงเคราะห์ลงพื้นที่จังหวัดแพร่ทำพิธีมอบแท้งบรรจุน้ำดื่มขนาด สองหมื่น ลิตรจำนวนหนึ่งแท้งพร้อมเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวนสองร้อยชุดณบริเวณหลุมเจาะบาดาลตำบลป่าแดงอำเภอเมืองพร้อมมอบถังบรรจุน้ำดื่มสำเร็จรูปขนาด สามพัน ลิตรณบริเวณบ้านต้นหมุนอำเภอร้องกวางและหมู่สิบตำบลสรอยอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ รวมทั้งสิ้นหกถังและมอบศาลาที่พักผู้โดยสารณบริเวณหน้าโรงเรียนไทยรัฐวิทยาสามสิบเอ็ดตำบลทุ่งนาวอำเภอ สองและบริเวณหน้าโรงเรียนลองวิทยาตำบลลองอำเภอลองจังหวัดแพร่ โดยมีมูลนิธิร่วมใจจังหวัดแพร่เป็นผู้ประสานงานและร่วมในพิธี มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งได้ลงพื้นที่มอบศาลาที่พักผู้โดยสารแท้งและถังบรรจุน้ำดื่มเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์แก่ประชาชนในพื้นที่เก้าจังหวัดภาคอีสานรวมมูลค่าการมอบศาลาที่พักผู้โดยสารแท้งและถังบรรจุน้ำดื่มเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์แก่ประชาชนภาคเหนือและภาคอีสานเป็นเงิน สี่ล้านสองแสนแปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบ บาท ขอขอบคุณภาพข่าวคุณเปิ้ล เจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวองค์กรสื่อสาร
ป่อเต็กตึ๊ง เป็นองค์กรสาธารณกุศลก่อตั้งมาแล้วเป็นเวลาหนึ่งร้อยสิบปี มีวัตถุประสงค์ในการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบปัญหาต่างๆมีหน่วยงานในสังกัดได้แก่ โรงพยาบาลหัวเฉียวมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติและคลินิกการประกอบโรคศิลปะสาขาการแพทย์แผนจีนหัวเฉียว